ช่วงนี้ไฮร่าบลูมีโปรเด็ดมาก ปังมาก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้เลยเชียว เสร็จแล้วเราต้องใช้ซะหน่อย วันนี้จะออกไปข้างนอกค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการอยากได้หน้าฉ่ำน้ำก็ต้องไฮร่าบลูเลยจ้าอ้าวหยดลงมาจ้ะเออขึ้นมาก็จริงๆมันต้องไปถึงคออยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยให้มันหยดไป เข้าไปดูนะคะที่ไฮร่าบลู Official ได้เลย โปรปังมากขอบอก เนี่ย มาเข้าไป เพื่ออยากให้ความฉ่ำและยิ่งช่วงเนี้ย แดดนะ ถ้าหน้ากลางแดดมามากๆ หน้าแห้งมากๆเนี่ย โป๊ะทีเดียวแล้วนอนนะ ตื่นเช้ามาหน้านุ่มมากเลย แนะนำนะคะ ไฮร่าบลูมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย สั่งได้เลยค่ะ ปังไหมคะป๋าปังไหมคะ
โอเคไหมโอเค
นี่ทาใต้